จังหวัดมหาสารคามนะคะก็ได้จัดโครงการสัมมนาพัฒนาเครือข่ายการพัฒนาฝีมือแรงงานประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ที่ห้องสันตรัตน์โรงแรมตักศิลาอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามว่าที่นายกองเอกเสนีมโนรองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามเป็นประธานเปิดโครงการสัมมนาพัฒนาเครือข่ายการพัฒนาฝีมือแรงงานประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีผู้แทนจากหน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้นำชุมชนผู้นำกลุ่มอาชีพเข้าร่วมสัมมนาในเทื่อนี้จำนวน เจ็ดสิบห้า คนค่ะ
ซึ่งจัดอยู่ที่สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานมหาสารคามค่ะ เพิ่นจัดโครงการสัมมนาพัฒนาเครือข่าย การพัฒนาฝีมือแรงงานประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อพัฒนาเครือข่าย การพัฒนาฝีมือแรงงาน ในการถ่ายทอดข้อมูลข่าวสารไปทุกกลุ่มเป้าหมาย ให้ผู้ที่เข้าร่วมสัมมนาได้รับรู้ข้อมูลกิจกรรมโครงการ ในการพัฒนาฝีมือแรงงาน เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของแรงงานนอกระบบมีทีมวิทยากรจากสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงาน สำนักงานจัดหางานจังหวัด สำนักงานประกันสังคมจังหวัดมาบรรยายให้ความรู้ และก็ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อกลุ่มแรงงานนอกระบบ เพื่อที่ให้ผู้เข้าร่วมสัมมนาค่ะได้รับความรู้ความเข้าใจ สามารถนำไปถ่ายทอดให้กับกลุ่มแรงงานนอกระบบ ผู้ว่างงานที่อยู่ในพื้นที่ของตนเองได้อย่างถูกต้องต่อไปค่ะ